สงบสติอารมณ์ได้แล้วนะแม่คุณ เออ ดูครับ อย่าชวน อย่าชวนกำไร แน่แน่แน่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย นะครับ ช่วงเช้าๆเราก็มาดู ช้าง มาดูแม่ขัน มาดูสอง คู่หู เพื่อนเขาด้วยแม่กำไลนะครับ แม่ขันเงินกับแม่กำไล เอาแล้วอย่าบันเทิงสิลูก นี่ครับต้องมาอยู่ใกล้กันจริงๆถึงจะอยู่ได้นะครับ เมื่อคืนนี้ สาวกำไล อยู่ไม่ได้ครับ ได้ยินเสียง แม่ขันได้เห็นแม่ขันมา อยู่ไม่ได้เลยโซ่ขาดนะครับดันโซ่ขาดแล้วก็มายืนมาเล่น มาหาแม่ขันนะฮะ ควานเลยจำเป็นครับผูกไกลไม่ได้ครับเมื่อคืน จะต้องผูกใกล้ๆเนี่ยครับผม แม่ขันจะต้องเอ่อแม่กำไรจะต้องเอามาหาแม่ขันอยู่ใกล้ๆกันนะครับให้เขาได้เห็นกันได้เขาได้นอนใกล้ๆกัน นี่ครับดูครับสอง อาการสองเชือกนะฮะ เป็นไดแม่กำไร หืม เป็นยังไง มีความรู้สึก เป็นยังไงแน่ ได้นอนใกล้ๆเพื่อน ได้นอนใกล้ๆเซียวฮักเซียวแพงเพิ่น เป็นยังไงมั่ง หืม กำไร ได้นอนใกล้ๆแม่ขันนี่เป็นยังไงสบายดีบ่ ฮะ ม่วนคักแม่นบ่ เออ เงืดหลาย ดูครับโซ่ นี่ครับโซ่แม่กำไลนะครับ โซ่ใหม่ๆเอี่ยมอ่องอรไทยนะครับ นี่ครับขาดไปครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ดันจนโซ่ขาดนะครับนี่ โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวดันโซ่ขาดเลย อย่าชวนอย่าชวนอย่าชวนเพื่อนเล่น ไม่เอาไม่เอาพอสงบสติอารมณ์ได้แล้ว อืม ความสุขแท้ๆ สองแม่ โอ้โหดูครับ ฝนตกทั้งคืนเลย เอ้ยไม่ทั้งคืนครับฝนตกช่วงประมาณสักตีสี่ครับ ก็ได้ย้ายลูก ตะวันนะฮะเข้ามานอน ในร่ม แต่สองแม่นี่สิ เล่นกล คุยกันทั้งคืน เมื่อคืนเนี่ยได้นอนหรือเปล่าฮะ ขอถามหน่อย ยังจะคุยกันไม่เสร็จอีกเหรอ แม่ขัน คุยกันไม่เสร็จอีกเหรอครับ แม่ขันเงิน แม่กำไร ถามหน่อยสิเมื่อคืนได้นอนกันหรือเปล่า หึ ได้นอนไหม เมื่อคืนได้นอนไหมจ๊ะคนฉวย ฮะ ได้นอนบอเมื่อคืนเนี่ย คุยกันอยู่เมื่อคืนแม่นบอ ฮะ คุยกันทั้งคืนเลยใช่ไหม ฮะ ดูฮะเช็คเช็คเช็คกระดิ่งครับ ถอยถอย มาฟังพี่ ทั้งสองครับทั้งสองครับ ดูครับทั้งสองครับ เสียงคุยกันไม่ โอ้โหไม่ยอมใครเลย สองแม่ สนุกไหมดูครับ ดูหน้าตาก็รู้เลยว่าเขามีความสุขมากๆทั้งสองเชือกเลย ทั้งแม่กำไรและก็แม่ขันนะครับ โอ้โหดูสปาโคน โอ้ยไม่เข้าใกล้แล้ว <laughs> ไม่เข้าใกล้แล้วแม่ขัน แม่ขันเงินเข้าใกล้ไม่ได้แล้วโอ้ย เดี๋ยวพ่อจะได้สปาโคนด้วยนี่ไม่เอาไม่เอา ดูป่าแตกหมดเลยนะครับ ไม่ได้นะ อะ เออหนอ เอาแล้วแม่ แม่กำไร ดูดูดูครับ เออความสุขของสองนางครับ อืม มวนหลายแม่นบอ สนุกมากใช่ไหม แม่ขัน นี่ครับ ความรักของแม่ขันเงิน ที่มีต่อเพื่อนและก็ลูกมงเอ่อลูกตะวันน้อย มันยิ่งใหญ่นัก ยิ่งใหญ่เท่าช้างเลย <laughs> คุยกันยันเช้าเลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืน ไม่ยอมอยู่นอนไม่ยอมนอนยอมกินยอมนอนกันเลย โอ้โหนั่นไง ดูครับยังทักทายกันไม่เสร็จครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนรักกันมาก แม่ขันนี่ไม่เท่าไหร่นะ แม่ขันติดจริงแต่ไม่เท่าไหร่ แต่แม่กำไรนี่สิ โอ้โห อยู่ไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่ได้ถ้าไม่ได้เจอเพื่อนวันนี้ โซ่ขาดเลยครับ โชคชะตานำพามาให้ ทั้งสองทั้งสาม ได้อยู่ใกล้ชิดกัน อือหือ พวกเจ้านี่ เมื่อก่อนเคยเป็น ญาติพี่น้องกันมาหรือเปล่า ถึงได้รักใคร่กันขนาดนี้ โอ้นางนี่สุดยอดมากดูครับ ยืนฟัง เสียงคุยกัน ทั้งสอง สงบสติอารมณ์ได้แล้วนะแม่คุณ เออ ดูครับอย่าชวนอย่าชวนกำไร แน่แน่แน่ ดูบอกว่าห้ามชวนกัน แม่กำไรนี่ชอบชวน ชอบชวนแม่ขันเล่นอยู่เรื่อยครับ นี่ครับเจอกันทีไรป่าแตก นี่ โอ้ย ไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่อง ไม่กลัวเขาจะแจ้งตำรวจมาจับหรือไง เนี่ยเสียงดังเกินอ่ะ กลางคืนนี่ ไม่เอานะ รบกวนยามวิกาลนี่ มันผิดนะแม่ขันจะบอกให้ เออทีหลังห้ามทำนะ แน่ ตอน ดูครับเอาแล้ว ไม่เอาไม่เอาแม่กำไรไม่เอาครับ อยู่นิ่งๆไม่ได้บอ อะไรจะขนาดนั้น เจอกันนี่โอ้โห เสียงเจียวเจ้าเจียวเจ้าเมาส์มอยกันได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เงียบหน่อยไม่ได้บอก เออ เนาะ เอาเงียบเงียบเงียบ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ